สวัสดีครับวันนี้พบผมช่องสองหนึ่งหนึ่งวันนี้ผมมาเล่น Free Fire นะครับ เล่นในโหมด สี่ วี เอส สี่ มาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้ผมจะยิงหัวได้สักกี่ตัว มาเรามาอยู่ในเกมแล้ว โหแต่งตัวสะเท่อยู่สายฟรีได้ไง นี่ดึงหัวโชว์ไปทีนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บหมุนไงหมุนโชว์หมุนโชว์ โอเคปะ ลุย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  เล่นในโทรศัพท์นะครับ ฟึบ โอเคเห็นแล้วหนึ่งตัวเรียบร้อยยิงไปยิงไปสับโขบสับโขบ อืมโดนไปแล้วยี่สิบเก้า โอ้ไม่โดน เฉียดเฉียดไปดิเฉียดเฉียดไปดิ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วป่างป่าง โป่งโอ้เข้าไปสามสิบสาม โป่งไม่โดนจะตายเอาจะตาย ผมผมนี่แหละจะตายไม่ใช่เขา โอเคผม โอ้ยมึงก็ใจเย็นก่อน โอ้ขอแอคหน่อยไม่ได้เลยยิงอยู่นั่นแหละ เอ้ยเอ้ยบวกกันโอ้โหโบบาโบบางงเรียบร้อยยิงไปยิงไปยืนนิ่งโอ้โหมีเพื่อนมันหลอก โอเคโอเคโอเคปั๊มยาก่อน หาที่ปั๊มยาก่อน ไม่ปั๊มแล้วยิงเลยอืมสี่สิบห้าสามสิบสาม โอ้ย เจ็บเจ็บหนัก เรียบร้อยไปแล้ว ผมอ่อนให้เขาไปก่อนไง ให้เขาก่อนไงกาตาแรกไง ป่าเดี๋ยวมาดูตาที่สองดีกว่า นี่ผมมาใช้เป็น เอ็ม สี่ เฮ้ยเต้นโชว์หน่อยด้วยกันตืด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  ไปดีกว่า โอเค ฟึบฟึบเอ้ยเจอแล้วนะเรียบร้อยโอ้โหโดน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 เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง มาดี ผมอ่อนให้เฉยแหละ เอาไงดีวะเอ้ยสายเข้า โอเคไปเก็บของก่อนแล้วกัน โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้เจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ ผมเนี่ยแหละเจ็บไม่ใช่เขา โอเคปั๊มยาก่อน ไปลุยต่อลุยต่อ โอเคได้คิดซับเบอร์วีมาแล้ว เอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้มจะล้ม นี่นี่นี่อยู่ไหนวะ อยู่ข้างๆนั่นแหละ ปับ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 อุ้ยล้ม แตก มันเป็นแผนโธ่ใครจะจะไปตายสองรอบพร้อมกัน คลิปนี้มีแจกนะครับทุกคน แจกรหัสตัวที่ผมเล่นเนี่ยแหละ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วก็ผู้ติดตามถึงสี่ร้อยคน จะทำการแจกตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะอัดคลิป ไอ ดี นี้มาให้ทุกคนดูอีกรอบนึงแต่ว่ายังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละ ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยแหละ โอเคมาเราเข้าไปในเกมมันต่อ เอ้ยมาแล้วมันบุกมาเลยว่ะ กล้าดียังไง ปับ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 เรียบร้อย โอเคหนึ่งศพ ศพแรกผ่านไป โอ้โหมีลูกซองซะด้วยเอ้ยโอ้โหเจอเจอเจอต่อเรียบร้อย อุ้ยเพื่อนผมดาวไปสอง เอ้ยจะเพิ่งแตกกันหมดเดี๋ยวเพื่อนกำลังไปช่วยรอแป๊บนึง โอ้โหเรียบร้อยดาวไปสามโอ้โหแล้วใครจะชนะเอ้ยไม่ใช่ชนะอยู่แล้ว นี่ดูตัวผมอืมอืม เน้นๆไป โอ้โหยิงไม่ออก ปืนไม่มีลูก อุ้ยโดนอ้อมว่ะ ตึงตึงของเงียบแป๊บนึงนะครับทุกคน เอาไงดีวะ เอาตัวหลังก่อนละกัน เอาตัวหลังก่อนละกัน เอาไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า เจอแล้ว เจอแล้ว อ๋อ เอ้า อะไรวะ คนละตัว อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอ้ย ตึงจัดจัด สองหนึ่งก็มาดิ สองหนึ่งก็มาดิ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า โอเค เขาอ้อมผมแล้ว เรียบร้อยไป หนึ่งตัว มาดิ เหลือตัวหนึ่ง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ easy บอกแล้วผมอ่อนให้เขาก่อนโธ่นี่ดึงหัวโชว์ไปทีนึง นี่ดึงหัวโชว์ไปทีนึง ยิงไม่เป็นหรอกครับ ดึงหงดึงหัว อัดตัวก็ตายเหมือนกัน แต่ก็ต้องไปฝึกมาแล้วแหละ เด็กๆชอบยิงหัวไง มันเท่ไง เด็กๆชอบดู เจอแล้ว อ่า โอเค ยิงไปเลย First blood เรียบร้อย ฝั่งผมตายไปหนึ่ง ยังไงเจอแล้ว อืม โอเค อ้าว ชนะแล้วเหรอเนี่ย บอกแล้วได้ผมเอาจริงกับฝั่งนู้นก็ไม่ได้เล่น ก็ไม่ค่อยอยากจะเอาจริงเท่าไหร่ไง พอเอาจริงปุ๊บฝั่งนู้นไม่ได้เล่นไง เนี่ยโดดไปดึง โดดไปทีนึง ของเยอะมากนะ ไอดีนี้ ยังไงก็ทำตามกติกาที่บอกด้วย แจกตัวนี้แน่นอน ไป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  ปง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 อยู่ไหนหมดวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โดนโดนโดนเรียบร้อยล้มไปหนึ่ง โอเคเก็บไปเลย เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูความโหดอะจะโชว์ให้ดูว่ายิงตัวก็ตายเหมือนกันแหละ โอเค ดาวไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยซ้ำไปเลย ฝั่งนู้นเหลือแค่ตัวเดียว โอเค เพื่อนผมดาวไปแล้ว ขอบใจมากเพื่อนจะได้เปิดจุดให้ผมดู เรียบร้อย easy จบเกม ยังไงถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็ทำตามกติกาที่ผมบอกไว้ คลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์แจกเลยครับ ครับ บ๊ายบายครับ